องจนคล้ายว่าเป็นคน
ทำลายร่างกาย
ตีลูกแม่จนตายแล้ว ร่างหายใน
หมู่คน โอ้ โอ้
เจ้าเด็กหนุ่มของพ่อ
วันนี้พกไว้บักเด
โอ้ โอ้
เจ้าเด็กหนุ่มของแม่ ลูกฉันทำอะไร ไม่ควรตายลงกับกองเลือดของลูก ลูกฉันทำอะไรเขายังไม่ควรตาย
ลูกฉันทำอะไร เด็กน้อยผู้มีอนาคตไกล แค่สีเสื้อไม่เหมือน
สองกับบ้านในนี่สีใครนี่สีมึงนี่สีกู
ความหวัง
น้องตาลายอย่างนี้จะอยู่ยังไง
ใจดวงดวงแล้วแหลกสลาย โอ้
มืดมืดมืดแท้
เบิ้งมือ
อย่างไรที่ไหนของแท้
กวนวันนี้พกครับ
เบิ้งไฟจังนะ
แต่บัดนี้ไม่มีอีกแล้วเด็ก คนดีประจำซอย พ่อแม่ก็หายครอบครัวสลายมีสายทุกคนก็ลืม
สูงสูงสูงไปไปสูง
วันไหนไปผาแต้มจองตัวประกอบเลย
ลูกฉันทำอะไรเขายังไม่ควรตายหนุ่มน้อยผู้มีอนาคตไกล
ไม่ที่มันต้องร้องว่าพ่อแม่รู้ข่าวร้าย
เออคนละแผ่นแล้ว
พ่อแม่รู้ข่าวร้าย
ลำร้องแทบปานตาย
กิ้งเกือกลงกับกองเลือดของลูก
ลูกฉันทำอะไรเขายังไม่ควรตายหนุ่มน้อยผู้มีอนาคตไกล แค่สีเสื้อไม่เหมือนสองจากบ้านในนี่สีใครนั่นสีมึงนี่สีกู
แต่นี่จะอยู่อย่างไรเพราะหัวใจ
เพียงดวงเดียว
แลกเสือ
เจ้าเด็กกลุ่มของแม่ โอ้ โอ้
นี่
เจ้าเด็กกลุ่มสองพ่อ
โคตรเหมือนโปรดเลย
แต่บัดนี้ไม่มีอีกแล้วเด็กคนดีประจำซอย พ่อแม่ก็หายครอบครัวสลาย ไม่สายทุกคน
เออ มีเน็ตอยู่นี่หว่าเราเปิดเนื้อเพลงอะไรก็ได้ใช่ไหม
ก็ลืม
เน็ตใหญ่หรอก
เน็ตกูนี่มือถือกูนี่
เออเปิด
อาจารย์น้ำแข็งมา